โอเค ลองมาดูที่ว่าวันนี้หิมะตกหนักขนาดนี้ หิมะมันกินได้ไหม เอางี้แล้วกัน เฮลบูบอย
ดูข้างหลังเนี่ย ดูข้างหลังนี่พี่แอม
เห็นปะ
อืมกลิ่นโคตรหอมเลยอ่ะ
อืม
อืมพกช้อนมาด้วย เนสเคแดกหิมะราดเฮลบูบอยครับ
เฮ้ยกินได้เฮ้ยอร่อยอ่ะ อืม อร่อยอร่อย แต่ว่า เฮลบูบอยอ่ะ พอโดนหิมะปุ๊บแม่งแข็ง กลายเป็นเจลลี่เลย อืม อร่อยใช้ได้ใช้ได้ มาโอเคโอเค